เรื่องในวันนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวดีอยู่เหมือนกันนะครับที่จะทำให้คนที่ยื่นกู้ขอสินเชื่อนะครับเขากู้ได้ง่ายขึ้นนะครับสะดวกขึ้นมีโอกาสในการอนุมัติสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่ไม่มีรายได้ประจำครับโดยข่าวนี้เขาเพิ่งประกาศผ่านทางกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ครับถือว่าเป็นสื่อที่มีความน่าเชื่อถือสูงเลยนะครับเขาบอกว่า DGA นะครับจับมือแอปทางรัฐครับผมร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การประปานครหลวง แล้วก็การประปาส่วนภูมิภาค เปิดให้ขอประวัติการใช้น้ำใช้ไฟเรานี่แหละครับ เพื่อเพิ่มโอกาสยื่นกู้สินเชื่อได้ พวกเงินกู้ถูกกฎหมายต่างๆนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่มีรายได้ประจำนะครับ ตรงนี้เขาช่วยได้เยอะเลยนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมันมีสินเชื่อยี่ห้ออะไรบ้างนะครับ ที่เขาให้ใช้ประวัติบิลค่าน้ำค่าไฟนะครับ มาร่วมยื่นกู้ขอสินเชื่อได้บ้างครับเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ และอย่างที่บอกไปนะครับ วันนี้น่าจะเป็นข่าวดีจริง ๆ เลยนะครับ ที่เขาเริ่มใช้แล้วนะครับเขาประกาศมาวันที่ 30 มิถุนายน 68 ที่ผ่านมาเองนะครับ ที่เขาบอกนะครับ DGA หรือว่าสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับ หน่วยงานนี้เนี่ยเขาร่วมมือกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ จับนะฮะจับการไฟฟ้านครหลวงนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ การประปานครหลวง แล้วก็การประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ที่เราใช้น้ำใช้ไฟเขานี่นะครับ เปิดตัวบริการดิจิตอลใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งบริการนี้เนี่ยจะทำให้คุณขอสินเชื่อได้ง่ายขึ้นครับ บริการนี้นะครับก็คือการขอประวัติการใช้นะครับ แล้วก็ประวัติการชำระนะครับ ค่าน้ำค่าไฟ ผ่านแอปทางรัฐนี่แหละได้ฟรีเลยนะครับ แล้วก็สามารถนำข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นเอกสารประกอบการยื่นขอสินเชื่อกับสถาบันการเงินต่างๆ ได้ทันทีครับ ข้อมูลจะได้รับการรับรองด้วยลายเซ็นดิจิตอลเพื่อความปลอดภัยและป้องกันการปลอมแปลง ช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน โดยเฉพาะผู้ที่ไม่มีรายได้ประจำ โครงการนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Your Data ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ใช้สิทธิ์ข้อมูลของตัวเอง เพื่อเข้าถึงบริการทางการเงินที่ตรงกับความต้องการมากขึ้นครับ มาดูกันนะครับ บริการขอประวัติการใช้และชำระค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมันคืออะไร มันก็คือบริการที่ให้ประชาชนสามารถขอประวัติการใช้และก็ประวัติการชำระนะครับ พวกค่าน้ำค่าไฟของเราเองนี่แหละครับ ผ่านบริการแอปทางรัฐ เพื่อส่งให้ผู้ให้บริการทางการเงิน เพื่อใช้ประกอบการสมัครสินเชื่อต่างๆครับ โดยที่ประชาชนนะครับเริ่มใช้บริการได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมานี้ครับ สามารถขอประวัติค่าน้ำค่าไฟได้ย้อนหลัง 6 เดือน ในที่เดียวด้วยรูปแบบดิจิตอลครับ แล้วก็ขอเอกสารประวัติเนี่ยได้ง่ายได้ไวนำไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ นะครับ ตรงนี้มันจะทำให้คุณนะสามารถเพิ่มโอกาสในการได้สินเชื่อนะครับ และก็ตรงนี้นะครับมันจะแสดงให้เห็นพฤติกรรมนะครับ การจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่มีวินัยนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะช่วยเพิ่มโอกาสในการอนุมัติสินเชื่อให้กับคุณครับ และใครนะครับที่จะใช้บริการนี้ได้บ้างเนี่ยเขาบอกว่าประชาชนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนผู้ใช้น้ำใช้ไฟนะครับ หรือว่าคู่สัญญานี่แหละครับ แล้วก็ลงทะเบียนใช้งานนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วก็ ยืนยันตัวตนไว้ครับ ก่อนที่จะไปดูว่าตอนนี้เนี่ยมียี่ห้ออะไรสถาบันการเงินอะไร ที่ให้สินเชื่อโดยใช้เอกสารเหล่านี้เนี่ยอ้างอิงบ้างนะครับ เรามาดูกันว่าขั้นตอนการใช้งานนะครับ เราจะขอประวัติการใช้แล้วก็ประวัติการชำระค่าน้ำค่าไฟได้ยังไงนะครับ ผ่านแอปทางรัฐขั้นแรกนะครับ เราต้องสมัครใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐก่อนนะครับ แล้วก็ยืนยันตัวตนแล้วก็สมัครการใช้งานของแอปทางรัฐเขานะครับ2นะครับเปิดแอปพลิเคชันครับผม3ครับเข้าหมวดหมู่นี้ครับการเงินการประกัน แล้วก็เลือกข้อนี้ครับขอเอกสารประกอบสมัครบริการทางการเงิน4นะครับเลือกหน่วยงานและก็มิเตอร์นะครับที่เราต้องการขอประวัตินะครับ5นะครับตรวจสอบข้อมูลแล้วก็กดขอเอกสารนะครับโดยเอกสารที่ได้รับเนี่ยให้คุณเก็บไว้ในมือถือของคุณ6นะครับเวลาเราจะใช้นะครับเอกสารอยู่ในมือถือแล้วใช่ไหมเราก็ใช้เอกสารตัวนี้เนี่ยแนบไปในขั้นตอนการสมัครสินเชื่อตามช่องทางหรือว่าแพลตฟอร์มของผู้ให้บริการสินเชื่อที่กำหนดไว้ครับและสุดท้ายนะครับประเด็นที่ทุกคนอยากรู้สุดๆในคลิปนี้นะครับว่าถ้าเราขอเอกสารประวัติการใช้ประวัติการชำระค่าน้ำค่าไฟแล้วเนี่ยมันเอาไปยื่นกู้ยี่ห้อไหนได้บ้างในตอนนี้นะครับรายชื่อผู้ให้บริการสินเชื่อที่พร้อมรับเอกสารประวัติการใช้และชำระค่าน้ำค่าไฟจากประชาชนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านไปแล้วกันนะครับผมพอคลิกไปแล้วนะครับพอคลิกไปแล้วมันจะโดดไปที่หน้าเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยครับถือว่าข้อมูลนี้นะครับอ้างอิงและมีความน่าเชื่อถือมากๆครับณปัจจุบันในหน้าเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับจะมีทั้งหมด 30 ยี่ห้อหรือบริษัทนี่เองนะครับแต่ว่านะครับที่เปิดบริการเริ่มรับแล้วตอนนี้นะจะมีอยู่ 3 ยี่ห้อนะครับแล้วก็มีอีก 5 ยี่ห้อนะครับที่จะเริ่มรับเอกสารตัวนี้เนี่ยไปประกอบการพิจารณาสินเชื่อเนี่ยภายในไตรมาส 3 ของปีนี้นะครับแล้วถัดไปนะครับก็จะมีอีก 5 ยี่ห้อนะครับที่จะเริ่มรับภายในไตรมาส 4 ไตรมาสสุดท้ายของปี 68 นี้นะครับที่เหลือทั้งหมดนะครับเขาก็บอกไว้ว่าจะเริ่มรับเอกสารเหล่านี้ไปประกอบการพิจารณาเนี่ยเริ่มรับภายในปี 2569 คือปีหน้านะครับตอนนี้ที่เริ่มรับเอาประวัติค่าน้ำค่าไฟนะครับไปพิจารณาแล้วมี 3 บริษัทนะครับ1ครับบริษัทเงินดีๆนะครับชื่อนี้นี่โอ้โหเราได้ยินมาอยู่แล้วนะครับบริษัทเงินดีๆเขาให้บริการแอปพลิเคชันแอปกู้เงินนะครับก็คือ Good Money by GSB เครือธนาคารออมสินนี่เองนะครับตัวนี้นะเขาบอกว่าเริ่มรับแล้วนะครับแล้วมีคลิกเว็บไซต์ด้วยถ้าเราลิงก์เว็บไซต์ไปนะครับจะไปที่หน้านี้ของเว็บไซต์ Good Money by GSB เขานะครับเขาบอกว่าคุณสร้างวินัยเราสร้างโอกาสนะครับจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟไม่เคยขาดนะครับเพิ่มโอกาสได้รับสินเชื่อ Good Money จากเขานะครับซึ่งสินเชื่อ Good Money เนี่ยเขาจะมี 2 ตัวนะครับให้เราเลือกสมัครตามอาชีพเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็สินเชื่อ Nano Finance ครับเดี๋ยววิธีขอหรือวิธีแนบที่จะต้องใช้ประวัติการใช้หรือประวัติการชำระค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเราจะแยกพูดไปในคลิปของสินเชื่อตัวนั้นๆนะครับเร็วๆนี้แหละครับแต่มาดูนะครับบริษัทที่ 2 ที่เขารับแล้วนะครับเขาบอกว่าชื่อบริษัทเทียนสุรัตน์ลิสซิ่งนะครับมาดูกันว่าเขาให้บริการสินเชื่อยี่ห้ออะไรนะครับพอลิงก์เข้าไปแล้วนะครับจะลิงก์ไปที่หน้า เว็บไซต์ก็คือเป็นหน้า Facebook นะครับ หน้า Facebook ก็ยี่ห้อเขาบอกว่าเป็นยี่ห้อผ่อนสบายนะครับ ตอนนี้เขาก็โฆษณาไว้นะครับว่าเริ่มขอแล้วนะครับ เริ่มใช้ได้แล้วนะครับ ขอบิลค่าน้ำค่าไฟย้อนหลังนะครับ ช่วยเสริมให้สินเชื่อผ่านง่ายขึ้นนะครับ ผ่านแอปทางรัฐ เพราะทุกข้อมูลมีค่า พร้อมนำข้อมูลการจ่ายค่าน้ำค่าไฟมาประกอบการพิจารณาสินเชื่อนะครับ ซึ่งยี่ห้อนี้นะฮะสินเชื่อเขาผมดูแล้วนะครับ ภาพรวมเรายังไม่เคยพูดถึงในช่องนี้นะครับ แต่มาดูวันนี้แล้วเนี่ยให้บริการสินเชื่อแนว Pay Later นะครับ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหลักหมื่นนะครับ จะผ่อนหลักร้อยตามคอนเซปต์เขาครับ ยี่ห้อนี้นะครับเขาบอกว่าบริการผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ผ่อนสั้นผ่อนยาวคุณเลือกได้นะครับ แล้วก็มีรับประกันนะครับกับบริการหลังการขายนะครับ สินค้าใหม่ประกันศูนย์มีให้คุณเลือกหลากหลายนะครับ แล้วก็จัดส่งติดตั้งฟรีนะครับ สะดวกรวดเร็วทันใจไวถึงที่ครับผม นี่คือสินเชื่อของ TSR Leasing เขาครับผม แล้วมาดูบริษัทที่ 3 ที่ให้บริการสินเชื่อโดยอ้างอิงบิลค่าน้ำค่าไฟการใช้ค่าน้ำค่าไฟนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยบอกไว้ว่าชื่อบริษัท PC Tower and Property 1996 นะครับ ไม่ค่อยคุ้นชื่อเข้าไปดูกันครับว่าเขาคือยี่ห้ออะไรนะครับ ยี่ห้อนี้เองครับเคยมีคนถามมาเหมือนกันนะครับ แต่เรายังไม่เคยทำคลิปของยี่ห้อนี้ไว้นะครับ ก็เข้าไปดูแล้วนะครับ เป็นสินเชื่อของ PC Leasing Thailand นะครับ หน้านี้เขาบอกว่าเปิดตัวธุรกิจน้องใหม่ไฟแรง PC Leasing Thailand นะครับ บริการทางการเงินในรูปแบบของ Non-Bank เขาเป็น Non-Bank นี่เองนะครับ หรือที่เรียกว่าสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารนะครับ ผู้สินเชื่อกับเรานะครับผ่อนสบายดอกเบี้ยถูกนะครับ เขาให้บริการนะครับทุกการเงินสินเชื่อถูกกฎหมาย 100% นะครับ มาดูกันเขามีสินเชื่ออะไรบ้าง ผมดูสินเชื่อคร่าวๆเขาแล้วมี 2 ตัวนะครับ หลักๆ 2 ตัวนะครับ1นะครับคือสินเชื่อรถแลกเงินนะครับก็ตามชื่อเขานะครับประเภทสินเชื่อนี้นะครับ กับ 2 ที่หลายๆ คนสนใจก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมสินเชื่อส่วนบุคคล บริการสินเชื่ออเนกประสงค์ในรูปแบบของวงเงินสินเชื่อที่มีกำหนดระยะเวลานะครับ เพื่อให้คุณได้ใช้ในการอุปโภคบริโภคส่วนบุคคลในชีวิตประจำวันครับ ตัวนี้ถ้าใครจะสมัครสินเชื่อต้องข้ามไปที่หน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ แล้วก็กดคลิกสมัครสินเชื่อ ถ้าคุณคลิกสมัครสินเชื่อแล้วนะครับ มันก็จะเข้าไปหน้าของสินเชื่อส่วนบุคคล แล้วเขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ยังไงสินเชื่อของ PC Leasing Thailand นะครับ เดี๋ยว Pepper Recheck ก่อนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็จะทำคลิปแยกให้รายละเอียดสาระกับผู้ชมแยกออกไปอีกทีครับ เร็วๆนี้ครับ แล้วเรากลับมาดูครับ เดี๋ยวมันจะมียี่ห้ออะไรอีกนะครับ ในอนาคตที่เดี๋ยวเขาจะเอาข้อมูลการใช้แล้วก็ประวัติการชำระค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมาอ้างอิงในการยื่นขอสินเชื่อได้บ้างนะครับ อย่างที่บอกนะครับ 5 บริษัทที่จะเริ่มในไตรมาส 3 คือเริ่มไตรมาสนี้แหละ แต่เราไม่รู้ว่า จะอยู่เดือนไหนนะครับ เร็วๆนี้ครับไม่เกิน 3 เดือนนี้นะครับจะมีธนาคารทิสโก้นะครับแล้วก็บริษัทโซสมาร์ทเทคนะครับแล้วก็บริษัท Monix Monix เนี่ยคุ้นๆกันไหมครับ Monix ก็ให้บริการแอปกู้เงินออนไลน์นะครับ Phoenix นี่เองนะครับแล้วถัดมานะครับบริษัทสบายลิสซิ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายบริษัท Abacus Digital จำกัดนะครับบริษัทนี้ให้บริการแอปกู้เงิน Money Thunder นี่เองนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับตอนนี้ถ้าคุณสมัครสินเชื่อในแอปกู้เงิน Money Thunder เนี่ยเขาก็เริ่มเอาประวัติค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมาแนบเพิ่มเติมได้แล้วนะครับในรูปแบบดิจิตอลนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการอนุมัติให้สูงขึ้น หรือว่าวงเงินมากขึ้นครับผมแล้วก็ถัดมานะครับอีก 5 บริษัทที่จะเริ่มให้บริการในไตรมาส 4 ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับก็มีบริษัท Rabbit Cash นะครับหรือว่าแอปกู้เงิน Rabbit Cash นี่เองนะครับแล้วก็บริษัทชูเกียรติ Property นะครับแล้วก็บริษัท Big Money Plus นะครับแล้วก็บริษัท Ford Smart Capital นะครับและอีกบริษัทนะครับบริษัท Human Chase Capital นะครับและที่เหลือที่ผมจะเล่านะครับเขาก็จะให้บริการเริ่มปีหน้าภายในปี 2569 ปีหน้านี้ครับก็มีทั้งธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับธนาคารกสิกรไทย ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับหรือ KKP นี่เองนะครับธนาคารไทยเครดิต ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกสนะครับธนาคารออมสิน ธนาคาร ICBC ไทย บริษัทเงินให้ใจ บริษัท Card X บริษัท General Card Service บริษัทบัตรกรุงศรีอยุธยา แล้วก็บริษัท Promise ประเทศไทย บริษัท Resolution Way แล้วก็บริษัท Lotus Money Services นะครับ แล้วก็บริษัทอยุธยา Capital Services ปิดท้ายที่บริษัท S11 Group นะครับ อันสุดท้ายเนี่ยคุณว่าจะให้บริการเรื่องของสินเชื่อพวก leasing ประมาณนี้นะครับ และนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตตบท้ายด้วยรายชื่อผู้ให้บริการทั้งในตอนนี้และในอนาคตที่เขากำลังจะใช้ข้อมูลการใช้ข้อมูลการชำระค่าน้ำค่าไฟนะครับ ที่คุณสามารถขอข้อมูลตรงนี้เนี่ยผ่านแอปทางรัฐได้นะครับ แล้วก็เอาไปแนบยื่นกู้ในแพลตฟอร์มนั้นๆที่เราสมัครสินเชื่อครับ ผมขอให้ผู้ชมช่องนี้โชคดีทุกท่านมีสภาพคล่องที่ดี และหมดหนี้หมดสินไวๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ